หรือว่ามาแนะนำนะครับ ก็เป็นรถนะครับ Mitsubishi Triton นะครับคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว Limited นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ สองจุดสี่ ตัวสูงนะครับกับคันนี้นะครับ ก็เรานะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับ อยู่ติดกับห้างแมคโครนั่นเองนะครับ จังหวัดสมุทรสาคร รถของเรามีเยอะแยะมากมายครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาหามาชมมาดูกันได้นะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เป็นหน้าที่เฮียเรานะครับมาไลฟ์เองนะครับ วันนี้นะครับกับ ไททันคันนี้นะครับ บอกเลยไว้เลยว่าไททันคันนี้นะครับ ผ่านการตรวจสอบจาก Goo Inspection เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนะอ่ะเราไปสวัสดีเฮียก่อนนะครับ เฮียครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับเฮียคิงคองนะครับนะวันนี้นะครับก็จะมาพาดูนะครับเจ้าไททันนะครับคันนี้นะครับปี
อ่า
สองพันสิบเจ็ด นะครับนะซึ่งคันนี้นะครับเราก็ได้รับการรองรับนะครับการตรวจสภาพรถจากบริษัท Goo Inspection นะครับนะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันให้ฟังกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับที่มาที่ไปนะครับนะเกี่ยวกับไอตัวบริษัท Goo Inspection นะครับนะแต่ตอนแต่ก่อนอื่นนะครับนะเดี๋ยวฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าบริษัท Goo Inspection นะครับมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับแล้วลูกค้าได้ประโยชน์อะไรนะครับจากการที่เราให้ Goo Inspection นะครับเข้ามาตรวจสอบสภาพรถนะครับนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมืดไปหน่อยบิวต้องมาอยู่ข้างนู้นว่ะ
ก็เป็นทางนี้ครับนี่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ
มืดไปหน่อยวะ
ต้องเป็นบริเวณนี้ครับ ใต้อาคารไม่ได้
นะครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับนะเอ่อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะหรือคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับนะก็จะขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับก็ใกล้จะเขาเรียกอะไรเข้าสู่โหมดการทำงานปกติแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับก็เริ่มทำงานกันปกติแล้วนะครับวันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนี่รถคงติดเหมือนกันนะครับนะใครที่กำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับนะก็เดินทางปลอดภัยนะครับนะพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานปกติกันนะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์โอ้ยเดี๋ยวผมลืมนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ
เรามาดูรอบๆรถกันสักนิดนึงนะฮะ
นะครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะหรือคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยว ให้น้องแอดมินบิวนะครับพาเดินดูรอบๆรถกันก่อนนะครับนะ คันนี้นะครับ ทางบริษัท Goo Inspection ได้เข้ามาตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ออกใบ cer ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าคันนี้ได้กี่ดาวนะ เอาไปเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆรถก่อนนะครับนะ
เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ เป็นรุ่น จี แอล เอส นะครับ Limited Plus นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ เรามาดูกันว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับทาง Goo Inspection นะครับให้เรากี่ดาวนะครับ เดี๋ยวเราเอามาโชว์กันนะครับ
อ่ะมาตรงนี้เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม
อ่า
ชัดยังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังงี้นะครับบริษัท Goo Inspection Thailand นะครับคืออะไรนะครับคือผู้ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับดำเนินการโดยบริษัท คาเคโดนะครับ เป็นบริษัทที่เช็คสภาพรถที่ใหญ่ที่สุดในเครือ Porto Corporation นะครับประเทศญี่ปุ่นนะโดยมีช่างมืออาชีพนะครับนะสำหรับที่จะรองรับการตรวจเช็คนะครับนะ เอ่อแล้วก็ทาง Goo Inspection นะครับเปิดให้บริการในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับแล้วก็ได้ขยายไปที่ไต้หวันมาเลเซียสำหรับประเทศไทยนะครับมาเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับนอกจากนี้บริษัท Goo Inspection นะครับยังได้รับการรองรับจาก เจ เอ เอ นะครับหรือ Japan Automobile นะครับ Appraisal Association นะครับนะคืออะไรนะครับคือสมาคมประเมินสภาพรถยนต์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับได้ทดสอบนะครับรถยนต์มาแล้วมากกว่า สองจุดห้า ล้านคันนะครับนะ เอ่อสำหรับการที่การทำงานที่ผ่านมานะครับก็ด้วยระบบ เอ ไอ นะครับกับเครื่องมืออื่นๆอีกมากมายนะครับเช่นระบบเตือนจุดเสียหายร้ายแรงหรือจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับนะอันนี้ผมเล่าคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเนี่ยคือที่มาที่ไปนะครับของบริษัท Goo Inspection นี่คือประมาณนี้นะครับแต่ใครอยากได้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้นะครับเข้าไปติดตามที่ทาง Facebook นะครับหรือเว็บไซต์ของ Goo Inspection ได้นะครับนะ อ่ะ กี่นะกี่คนแล้วเอ่ยอ่ะ
ยี่สิบห้าคน
อ่ะโอเค นะครับก็สำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ อ่านี่นะครับ หน้าตานะครับใบเอ่อ
อ่านี่ มี report
ใบ certification นะครับ จากบริษัท Goo Inspection ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ U-Car Grading Report นะครับนะ นี่นะครับ นะสำหรับคันนี้นะครับเขาก็จะบอกรุ่นนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ สี Pearl นะปี สิบเจ็ด นะครับทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์นี้นะครับ นี่นะครับ โครงสร้างนะครับ ห้า ดาวนะครับ ภายนอก ห้า ดาว ภายใน ห้า ดาวนะครับ เครื่องยนต์สภาพดีนะครับ ตรวจสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับนะ อ่า นี่ผมให้ดูนะครับ เป็น เป็นคร่าวๆนะนี่นี่ไม่ใช่คร่าวๆนี่ตัวจริงเลยนะครับ
อ่า
ก็คือใบ cer ที่ทางบริษัท Goo Inspection ออกให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี่เขาก็จะมีรูปถ่ายรถนะครับ นะ สภาพภายในภายนอกนะครับ นะ นี่นะครับ เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ เพจอยู่ครบ นะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะ
โอ บี ดี
เออ นะเขาจะมีเครื่อง โอ บี ดี นะครับ สแกนนะครับว่าระบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไรเนี่ย เอส อาร์ เอส นะครับ Air นะครับ ตัว Keyless นะครับ ตัว ระบบต่างๆของรถนะครับ
ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ
อ่า นะครับ no fault code นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับ เวลาเสียบ โอ บี ดี นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีระบบตัวไหนที่มันเอ่อบกพร่องนะครับ หรือยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ มันก็จะฟ้องขึ้นมาเลยนะ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับนะ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ no fault code หมดนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะจบนี่ตัว ใบ cer นะครับนะ เพราะนั้นนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเรานะครับ มั่นใจได้นะครับ ว่ารถของเรานะครับ เป็นรถที่ ได้คุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมหมดนะครับนะ ได้ห้าดาวนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับนะ อันนี้ผมให้เชื่อทางทางกูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราบอกว่าเอ้ยรถผมพูดคนเดียวตลอดเลยนะครับ รถเราสวยรถเราเกรด A นะครับนะ คราวนี้นะครับ ผมมี
ผู้ตรวจนอก
เขาเรียกอะไรเออเป็นเป็นเป็นคนตรวจสอบนะครับ จากภายนอกนะครับนะ ไม่ใช่คนในองค์กรของเรานะครับ อันนี้คือเราต้องให้เขามาตรวจสอบนะครับ เพื่อให้ออกใบ cer ให้ลูกค้านะครับ เวลาคุณมาดูรถนะครับ คุณจะได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถมือสองได้นะครับนะ อันนี้เราแค่ต้องมาเพิ่ม เอ่อเขาเรียกอะไร
มาตรฐาน
มาตรฐาน
คุณภาพ
นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ต้อง อะไรอ่ะ หาข้อมูลมานิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่า เอ้ย ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับนะสำหรับคันนี้นะครับ
กุญแจ
ก็เป็นไททันนะครับ สองพัน เครื่องสอง สองสองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
นะครับ
เครื่องสองจุดสี่
สองจุด สองจุดสี่ จี แอล เอส Limited Plus นะครับ ถามว่า Limited Plus เป็นยังไงนะครับ คันนี้เคยน่าจะเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นรุ่นพิเศษนะครับสำหรับคันนี้นะ คุณจะได้เขาเรียกอะไร คิ้วล้อนะครับ สีดำล้อแม็กสีดำนะครับโคมไฟหน้ารมดำนะครับ แล้วก็กระจังหน้าสีดำนะครับนะ รุ่นนี้ก็จะ หายากนิดนึงนะครับนะ เพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็จะ ก็จะแค่แบบ เป็นล้อแม็กสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้ก็จะ
ตัวธรรมดา
อ่าเป็นพวกตัวธรรมดานะครับ อ่ะมามามาข้างนอกหน่อย
<laughs> มืดนะครับนะ
นี่นะครับคันนี้ก็ เบาะเดิมนะครับนะเบาะเดิมโรงงานสเปคโรงงานนะครับเป็นเบาะหนังนะครับนะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับนี่นะครับสำหรับคันนี้นะเบาะหนังเดิมนะครับนะปีกเบาะไม่มีทรุดนะครับนะเบาะเต็มนะ เออเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี่คือกุญแจของเขานะครับนี่
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว keyless นะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับนะเอ่อแล้วก็ใช้เป็น push start นะครับ อ่าคันนี้ก็เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับนะออปชั่น ก็จะได้ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้กันอ่าบิวนี่เอาก็ให้นะครับนี่ เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะครับกับเจ็ดร้อยห้าหมื่นกับเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับนะนี่คอนโซลนะครับก็จะเป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ นะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็จะได้ฝั่ง control วิทยุนะครับเครื่องเสียงนะ นี่นะครับแอร์แบ็กคู่อ่านะครับเนี่ยพวกนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นโทนสีดำนะ ตัว Limited Plus นะครับ อ่า มีอะไรอีก นะตรงนี้ก็จะมีตัวปรับ ปรับอะไรปรับแสง เรือนไมล์นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเบาะแคปใหม่ๆเลยนะครับนะ อ่า เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกัน ครับ ก็นี่ก็คือเครื่องยนต์เดิมหมดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะให้ดูนะครับรถที่ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Goo Inspection แล้วนะครับนี่ทางบริษัทเขาจะติดสติกเกอร์ไว้ให้แบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ
G Triple A นะครับ
นะครับอ่ะเอามาข้างนอกหน่อยสว่างสว่างนะครับนี่มือจับประตู
เป็นโครเมียมนะครับนะ
โอ้ครับ นะ เดิมหมดนะครับคันนี้นะ อ่าโอเค อ่าคันนี้ เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราขายอยู่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ ผ่อนอยู่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับนะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยหมดนะครับนะสำหรับคันนี้
ประกันชั้นหนึ่งนะครับอ่า
อ่า นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าโอเค เฮ้ยของเฮียทำไมมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนี่หรอไม่ขึ้นไม่ขึ้นเหมือนว่ามีคนดูหรือว่ามันหลุดแล้ววะ
ก็ครับปกติ
เหรอ ของเฮียมองไม่เห็นละ อ่ะ นะครับก็ วันนี้ก็เอาว่าเรามาแนะนำกันแล้วกันนะครับว่าบริษัทของเรานะครับตอนนี้นะครับเรา ยกระดับนะครับนะมาตรฐานเพิ่มขึ้นมาอีกอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับที่ซื้อรถกับเรานะครับสบายใจได้ว่านะครับรถของเรานะครับ เอ่อได้รับมาตรฐานนะครับนะจากบริษัท Goo Inspection นะครับห้าดาวนะสำหรับคันนี้นะครับนะคันอื่นก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะให้เขาเข้ามาตรวจสอบอยู่นะครับบอกเลยของเรานะครับ เป็นเจ้าแรกในสมุทรสาครนะครับณตอนนี้นะนะ คุณมาซื้อรถที่เรานะครับดูรถไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรนะครับเรามี ใบ certificate ให้นะครับจากบริษัทชั้นนำนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนะ โอ้โอเค นะครับก็ ฝากไททันคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับส่วนใหญ่เขาขายกันอยู่ประมาณสี่แปดเก้า สี่เก้าเก้านะครับของเรานะครับ ถูกสุดๆนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับนะปีสิบเจ็ดนะครับเป็นตัว Limited Plus นะครับเวลาดูสังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับต้องเป็นคิ้วคิ้วล้อต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็ล้อแม็กเดิมก็ต้องเป็นสีดำนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เฮ้ยมันมืดกว่ามองไม่เห็นเลย
ใช่
นะ นะค่างวด เก้าพัน กว่าบาทประมาณ เก้าพันหนึ่ง นะครับนะเจ็ดสิบสองงวด หรือลูกค้านะครับ สนใจรุ่นอื่นนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับนะหรือ inbox เข้ามานะครับอยากดูรุ่นอะไรนะครับหรือ อยากได้รถรุ่นไหนยังไงนะครับโทรหาผมเลยก็ได้นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับเรายินดีนะครับจัดหารถให้ลูกค้านะครับ ตรงตามความต้องการเลยนะครับนะรุ่นสีนะครับราคาคุยกันก่อนได้เลยนะครับนะ อ่ะ โอเคครับงั้นวันนี้เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คันถัดไปนะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ